อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Streamer Life Simulator นะฮะมาอย่าเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าเอ้ยหายไปตั้ง1วันนะครับผมเนื่องจากว่ารอให้บิตคอยน์มันขึ้นนะครับผมมันก็ไม่ยอมขึ้นสักทีนะครับผมคือมันขึ้นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นถึงหมื่นไงเอ้ยผมต้องการนะครับผมให้บิตคอยน์มันขึ้นถึงหมื่นนะแล้วก็เทขายให้หมดเลยแล้วทีนี้นะครับผมเราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีเฮ้ยมาก่อนอื่นเช็คบิตคอยน์ของวันนี้สิโอ้โห ร่วงครับผมบิตคอยน์ร่วงไปอยู่ที่ 3,500 ให้ตายเถอะเมื่อวานยัง 6,000 อยู่เลยอะไรวะเนี่ยเอ้ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะรวยสักทีโอ้โหตอนนี้ผมมีบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ16เหรียญแล้วนะโอเคไม่เป็นไรครับผมยังไงยังไงเราก็รวยอยู่ดีครับผมเพราะว่าเรามีเงินอยู่ที่ตัวนะครับผมเป็นหมื่นโอ้โหบอกว่าเลยตื่นขึ้นมาก็ต้องขูดหวยก่อนเลยอันดับแรกนะฮะเอาสีฟ้าก่อนมาชวับนี่หวยเนี่ยแหละครับผมจะทำให้เรารวย ได้มาแล้ว100อ่ะเปลี่ยนฝั่งซะหน่อยนะครับผมเปลี่ยนฝั่งซะหน่อยเอ้ยโชว์เขาหน่อยสิครับลูกเพ่โชว์เขาหน่อยถูกหวยโชว์เขาหน่อย โอเคโดนหวยแดงเปลี่ยนฝั่งครับผม นี่ชวบเฮ้ยถูกสิเฮ้ยนึกว่า500จะออกซะอีกให้ตายเถอะขออีกทีขออีกทีครับผมขออีกที ปั๊บปั๊บโอ้โหให้ตายเถอะ เฮ้ยทำไมช่วงนี้ถูกหวยยากเหลือเกิน ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแดกอีกแล้วโดนแดกอีกแล้วครับผมปั๊บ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 ไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยช่วงนี้ 5K ไม่ออกเลยโอเคครับผมขออีกหนึ่งรอบแล้วกันขออีกหนึ่งรอบ โอ้ยอดแดกครับผมโอเคไม่เป็นไรเฮ้ย ยังได้อีกหนึ่งทีนี่ว่าปั๊บ ได้อีกหนึ่งทีครับผม 5K มาแล้วว่ะเฮ้ย โอ้ยอดแดกครับ เฮ้ยให้ตายเถอะอ่ะเหลือแรงพลังอีกนิดหน่อยนะครับผมเอาไปแทงม้าดีกว่าวันนี้เราจะเอาอะไรดีครับผม จะเอาตัวอะไรดีผมล่อไป 1,000 เลยดีกว่า 1,000 เลย 1,000 เลย 1,000 1,000 1,000 1,000 ครับผมเป็นไงล่ะใจเด็ดไหมล่ะเฮ้ยถ้าถูกแล้วก็เลยได้3เด้งเลยนะฮะ เอาตัวไหนดีตัวไหนดีเอ้ยเหลืองหรือว่าจะเอาเขียวจะเอาน้ำเงินจะเอาแดงเอาเป็นน้ำเงินแล้วกันสตาร์ท ไปเลยลูกพ่อเฮ้ยเฮ้ยนั่น นั่นเฮ้ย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 เอ้ยไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ขี้โกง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  ไอ้ขี้โกงโอ้โห ตอนแรกน้ำเงินนำเร็วเลยนะครับผมไอ้แดง ปาดหน้าซะงั้นโอ้ยอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะสูญเสียไปตั้ง 1,000 บาทโอ้โห ปุ๊บเราดูซิว่าตอนนี้เรามีบิลอะไรให้จ่ายไหมไม่มีบิลนะครับผมเฮ้ยผมว่าเราไปสมัครงานดีกว่าดูซิว่ามีงานตอนเที่ยงไหมผมอยากจะได้งานในส่วนของพนักงานส่งของตอนเที่ยงนะครับผมมันไม่มีดิฮะโอเคงั้นรอก่อนรอไปก่อนครับผมแล้วก็สั่งอาหารก่อนนะฮะเอาเป็นหมูย่างคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่สั่งอย่างอื่นมากับผมผมว่าหมูย่างมันกินง่ายแล้วก็ให้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นหมูย่างเนี่ยครับผมดีที่สุดแล้วต่อไปก็ไปดูที่ YouTube ซิตอนนี้เงินเข้าแล้วหรือยัง78 บาทเก็บมาให้หมดครับผมเอ้ยแล้วก็ทำการนะฮะลบคลิปเก่าออกสัก3คลิปแล้วกันอัปโหลดคลิปใหม่เข้าไปชแวบนี่เน็ตเราอย่างแรงปั๊บโอ้โห เหมือนชีวิตจริงเลยให้ตายเถอะดูซิว่าคน subscribe นะครับผมถึงเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ปุ๊บ เดี๋ยวซิปั๊บโอ้อยู่ที่600นะเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ยเรามีรายได้ตั้ง 2,000 นะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเอ้ยเริ่มจะแบบรายได้ดีขึ้นนะในภารกิจวันนี้นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำการแต่งห้องตรงนี้นะครับผมให้สวยงามเลยนะฮะ โอเคครับผมในขณะที่เรารอบิตคอยขึ้นนะครับผมเราจะทำการซื้อของเข้าบ้านนะครับผมแล้วก็แต่งให้สวยไปเลยกินหมูก่อนปั๊บนี่อีกตัวนึงก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แบบนี้ เอา ไปไหนแล้ววะหมูเราผมกดกินไปแล้วเหรออะไรวะมาครับผมก่อนอื่นเราไปดูบิตคอยซิว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยผนังฝั่งนี้นี่เต็มไปหมดแล้วเนี่ยทีนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะฮะ โอเค ปุ๊บเข้าน้ำให้เรียบร้อยวันนี้เราจะทำการ stream เกมก่อนนะครับผมก่อนที่จะสั่งของเข้าบ้านในวันพรุ่งนี้นะฮะ ชแวบอาบน้ำด้วย เฮ้ยเรามี point อยู่ประมาณ1 point ผมต้องรอให้ point ขึ้นถึง2 point ก่อนนะถึงค่อย up skill นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามา stream เกมกันดีกว่า ปุ๊บเข้า OBS กันเลยแล้วก็1994นะฮะนี่ปั๊บ วันนี้เราจะ stream เกมเลยดีครับผม ซีฟ้านี่ผมไม่ถนัดเลยว่ะผมไม่ถนัดเลยจริงๆครับผมเอาเป็น Dark Souls ดีไหม Dark Souls เอาเคาน์เตอร์ดีกว่าผมว่าเล่นง่ายสุดละ <laughs> Counter Strike ดีกว่าโอเคครับผมเล่นง่ายสุดละมา จัดสักแมตช์หนึ่งครับผมเฮ้ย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 ไปไหนก็หมดไปไหนก็หมดอ่ะโจ๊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 ะเรียบร้อยครับผมเสร็จเป็นหนึ่งฮะ เฮ้ยฝั่งนี้มีไหมโจ๊ะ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 เรียบร้อยสองครับผมเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ทางนู้นเว้ยโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโอ้โหโจ๊ะสามครับผมเรียบร้อยมาลุยต่อลุยต่อ ปราบไหนดูซิว่า energy เรายังเหลือเยอะอยู่หรือเปล่าโอ้โหเพียบสบายๆครับผมตรงนี้เรามีโจ๊ะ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 โอเคเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยฝั่งนี้ล่ะเฮ้ยยังมีอีกตัวนึงว่ะ มาจุกกระสุนให้เรียบร้อยแล้วก็โจ๊ะโจ๊ะนะฮะ เฮ้ยโจ๊ะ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 ว้าเรียบร้อยครับผมโดนยิงตายเลยเฮ้ยแต่ว่าผมว่าเราชนะแน่ครับผมเอาเลยเพื่อนจัดการมันเฮ้ย victory เป็นไงล่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาอ่ะกดซื้อปืนดีกว่าครับผมเอาปืนอะไรดีวะเอาปืนอันนี้ดีกว่าแรงดีมันยิงแรงดีครับผมมาลุยต่อลุยต่อเฮ้ย ผมเล่นมุมอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมุมเดิมนะครับผมนี่เรามามุมนี้บ้างดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยเรากระจอกครับผมเล่นแต่มุมเดิมๆขี้โกงนี่หว่านี่ครับผมเรามามุมนี้บ้างหุ้ย โหพวกมาดักหน้าเลยให้ตายเถอะ เฮ้ยอันตราย โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมมาเด้ เนี่ยมันชอบแอบอยู่หลังกล่องนะครับผมแล้วมันก็ยิงเรา บางทีมันก็ยิงทะลุกล่องได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคร่วงครับผมร่วง มาเด้มาเด้ตรงนี้ต้องมีอีกเฮ้ยตรงนี้ตายหมดแล้วเหรอ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น อุ้ยโทษทีเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนู้น โอเคเป็นไงล่ะบอกแล้วมุมไหนผมก็เล่นได้ นี่เฮ้ยดึกแล้วครับผมว่าเราเข้านอนเอ้ยผมต้องสั่งของเข้าบ้านก่อนนี่หว่าใช่ไหมสั่งของเข้าบ้านก่อนนะครับผม ไปที่ World Wide Web นะครับผมปุ๊บสเมซอนวันนี้เราจะทำการแต่งห้องให้สวยงามเลยนะ เราต้องการอะไรของแต่งห้องใช่ไหมเอ้ยโอ้โหแฮกเกอร์เข้าให้ตายเถอะอย่างนี้ไม่ต้องเจอกับโปรแกรมแฮกคืนนะฮะ มาเดแฮกเกอร์ มาวันนี้เราจะสั่งเลยดีฮะของแต่งบ้านเอาเป็นพวกรูปภาพกันดีกว่านะโปสเตอร์นะครับผม เอาโอ้โห100เลยอันนี้1อัน แล้วก็ อันนี้1อัน1อันครับผม300ครับไปละ นี่ เอาเลยดิ อันนี้ก็สวยโอเคครับผม โปสเตอร์ เฮ้ยอันนี้ก็เจ๋งเฮ้ยไอ้พวกนี้ก็เท่ดีนะครับผมเป็นแบบเรืองแสงอ่ะ จ่ายตังไปก่อนครับผมปั๊บโอ้โหเรียกได้ว่าซื้อมาทำไมอันนี้แบบเป็นรูปภาพแบบหรูๆนะครับผม วันนี้เราจะเน้นแต่งห้องเราก่อนนะครับผมห้องอื่นยังไม่ต้องแต่งนะครับผมตอนนี้อ๋อพวกนี้เป็นชั้นวางของต่างๆเว้ย เดี๋ยวดูซิว่ามีชั้นแบบไหนบ้าง ชั้นแบบนี้ก็สวยดีนะ นี่ชั้นแบบนี้ก็สวยดีจัดมา1อันครับผมจ่ายตังก่อนปั๊บ โซฟานั่งเล่นครับผมว่าเราต้องซื้ออ่างน้ำใหม่ด้วยนะเพราะว่าหลังๆนี่เราอาบน้ำแบบไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะอันนี้เลยดีกว่าครับผม 1,400 1,400นี่น่าจะเป็นอ่างที่ดีที่สุดให้ผมชอบแบบเหลี่ยมมากกว่านะ แบบนี้ดีหรือแบบนี้ดีวะ เอาแบบนี้แล้วกันครับผมอ่ะไหนๆก็ซื้อแล้วก็ซื้อไปเลยแล้วก็ โถส้วมที่ดีที่สุดนะครับผมเอาแบบนี้เลยฮะเฮ้ยขี้ทีเดียวแบบพรั่งพรูกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะชวับจ่ายตังไปเด พัดลมต้องมีแอร์แล้วมั้งผมว่าต้องติดแอร์แล้วล่ะ อันนี้เป็นไฟนะครับผมโคมไฟแบบนี้เอ๊ะผมจะแบบไหนดี โคมไฟตั้งดีหรือเปล่าสำหรับห้อง cast เกมของเรานะครับผมอันนี้มันก็จะดูแบบแก่เกินไปนะผมว่านะมาดูแก่เกินไปเอาแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ1อันนะครับผมแล้วก็ ติดแอร์ด้วย ติดแอร์ก่อนติดแอร์ก่อนติดแอร์สักหนึ่งตัวเอาแอร์ตัวที่ดีที่สุดครับผม น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ อ่ะ จัดไปเงินพอหรือเปล่าถามว่าเงินพอหรือเปล่าอันนี้เป็นพวกไฟต่างๆนะครับผมเฮ้ย ปั๊บเฮ้ยผมต้องมีนี่แล้วว่ะผมต้องมีกล้องละเดี๋ยวหากล้องก่อนครับผม กล้องเฮ้ยนี่หูฟังเรายังไม่มีเลยหูฟังเรายังไม่มีเลยใช่ หูฟังอย่างที่ดีที่สุดนะครับผมเอาแบบไหนดีวะ เอาอย่างนี้แล้วกันสีแดงจัดมาครับผมโอ้โหโอเค อย่างแพงอะฮะไมโครโฟนที่ดีที่สุดเอาอันนี้ดีกว่าสวยดีสีดำหรือว่าแบบนี้ดีครับผมอันนี้เหมือนนักร้องลูกทุ่งเลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่ปุ๊บเอาอันนี้ครับผม1อันจะมีไมค์แบบไอ้นี่ครับผมไมค์แบบที่เขาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะก็แก๊กแก๊กอ่ะไมค์แบบที่เขาแค่ขี้หูโชว์กันนะครับผมใน stream อ่ะอันนี้เปล่านี่เลยนี่ไมค์แบบแค่ขี้หูโชว์นะครับผมแล้วคนก็มาฟังกันเพียบเลย <laughs> โอเคปุ๊บโอ้โหเหลือ 7,000 บาทครับผมมาเอาแค่นี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็นอนหลับพรุ่งนี้ของก็จะมาส่งใช่ไหมนอนกันเลยฮะชแวบเฮ้ย ขอให้บิตคอยขึ้นเถอะนะพรุ่งนี้ นี่ มาปุ๊บ ของน่าจะมาส่งแล้วล่ะ ก่อนอื่นปุ๊บเรากินอาหารก่อน ปั๊บนี่มีหมูอยู่1ตัวกินเลยฮะบูดแล้วหรือยังวันเนี้ยผมว่าผมแช่ไว้หลายวันแล้วนะโอ้โห เฮ้ยต้องกินยาตามละแบบนี้ต้องกินยาตามแล้วครับผมเฮ้ยยาไปไหนโอ้โหต้องไปซื้อยาว่ะ ให้ตายเถอะเลือดลดเหลืออยู่55ของมันเสียนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรปุ๊บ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 เฮ้ยนี่ชั้นวางของมาละวันนี้เราจะแต่งห้อง stream ของเรานะครับผมให้แบบเฮ้ยให้มันสวยงามไปเลยเอ้าอันนี้มันต้องวางกับพื้นเหรอ เฮ้ยบ้าแปะข้างฝาไม่ได้ไว้ต้องวางพื้น มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้อ่ะ ปั๊บ อันนี้คือรูปภาพใช่ไหมปุ๊บ มาเก็บไปก่อน ปั๊บแกะก่อนปุ๊บนี่หูฟังน้องกวางครับผมหูฟังน้องกวาง ปึ๊บติดไม่ต้องให้มันตรงเสมอกันมากนะครับผมมีสูงมากมีต่ำมากนะครับมันจะได้แบบดูมีดีไซน์นิดนึงฮะมันจะได้เหมือนกับเป็นห้องคนจริงๆนะครับผมไม่ใช่ห้องที่แบบ fake และ make ขึ้นมานะฮะตัวนี้ก็เอียงๆหน่อยเอียงๆหน่อย โอเคเริ่มจะสวยละ เริ่มมีแบบรูปภาพเอามาตั้งกันนะครับผมนี่หูฟังน้องกวางครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะแคะขี้หูโชว์นะฮะท่านผู้ชมเอ้าปั๊บเดี๋ยวก่อนจอมันล้มอะฮะ จอล้มตั้งใหม่ครับปึ๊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 บนี่ห้องเราจะเริ่มสวยงามแล้วแกะกล่องก่อนอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อไมโครโฟนอันใหม่ไมโครโฟนอันใหม่ครับผม นี่ไมโครโฟนใหม่ ตั้งไว้เลยฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3ปั๊บโอ้โหนี่โถส้วมอันใหม่ของเราโถส้วมอันใหม่ของเราครับ นี่วันนี้เราจะขี้กันแบบให้แบบพรั่งพรูเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ปุ๊บโยนไปก่อนอันเก่าอันเก่าโยนไปอันใหม่อยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ปุ๊บ นี่จัดบ้านใหม่จัดบ้านใหม่ ปึ๊บนี่โอเค อันนี้ก็เอาออกไปครับผม ฝากไว้ก่อน อันนี้ ปั๊บอันนี้อะไรกันอ๋อนี่หูฟัง ปึ๊บนี่รูปภาพเก็บมาก่อน ปั๊บ นี่อะไรครับผมอ๋อนี่ไฟ ปั๊บ อุ้ยอันนี้อ่างอาบน้ำเหมือนเนี่ยจากุชี่ นี่อะไรครับผมแอร์อุ้ยแอร์มาแล้วครับผมมีแอร์แล้ว ไหน ส่งของครบแล้วหรือยังน่าจะครบแล้วนะ นี่หูฟังเรามาละปั๊บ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  อันนี้หูฟังน้องกวางนี่หูฟังแบบธรรมดาธรรมดาเฮ้ยนี่อันนี้วางไว้ตรงนี้ดีกว่า อยู่นี่ผมจะ stream แคะขี้หูโชว์นะฮะ มาแชวบอ่างอาบน้ำ มาแล้วครับเฮ้ยเป็นอ่างเล็กๆว่ะก็โอเคอยู่นะนี่โหอย่างเท่เลย นี่อ่างจากุชี่แบบเล็กๆเฮ้ย ปึ๊บ สะอาดไหมโอ้โหโคตรจะสะอาดในขี้เด้ โอ้โหแค่ขี้ทีเดียวแบบพรั่งพรูครับผมอันนี้เป็นโคมไฟนะฮะ ปึ๊บ โคมไฟมา ติดไว้ในห้อง stream นะฮะมีคนบอกต้องกระโดดด้วยเหรอ อ๋อต้องกระโดดมันถึงจะติดได้เว้ย ปึ๊บ ปึ๊บเปิดยังไงไหนนี่เปิดยัง อ๋อนี่เร่งแสงสว่างได้ครับผม on โหจะสว่างอ๋อเร่งไม่ได้นี่หว่า on off แต่ว่าที่จริงเกมนี้นะครับผม จะเปิดหรือจะปิดไฟมันก็ค่าเท่ากันนะครับผมเพราะว่ามันสว่างอยู่แล้วอ่ะงั้นผมปิดแล้วกันมาครับผมเข้าไปที่สเมซอนนะเฮ้ยยังมีเหลือเงินอยู่อีกนิดหน่อยครับผมเฮ้ยเงินเข้าหรือยังผมดูดิ ปั๊บเงินเข้าแล้วหรือยังไหนไปดูที่ธนาคารสิมีคนโอนเงินมาให้หรือเปล่าวันนี้เฮ้ยแชวบ มีอีก 2,000 ครับผมมาโอนเข้าบัตรเครดิตมาให้หมดเลย 9,000 ละแล้วก็มีหนี้ให้จ่ายอีก2ใบ จัดไปครับผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ 7,000 ลืมดูบิตคอยเลยนะครับผมวันนี้บิตคอยขึ้นหรือเปล่าโอ้โหแม่งตกเอาตกเอาให้ตายเถอะคนอื่นเขาเล่นแล้วบิตคอยขึ้นของเราเล่นทำไมบิตคอยแม่งตกวะสงสัยเราจะรวยเพราะหวยอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ยมาขูดซะหน่อยครับผมวันนี้ ปุ๊บดวงเรามาทางนี้เราก็ต้องมุ่งมาทางนี้นะฮะปั๊บ นี่500เห็นเปล่า ปุ๊บแค่นี้ก็คืนทุนแล้ว500 100โอ้โหเป็นไงล่ะ อันนี้อดแดกสลับฝั่งบ้างครับผม สลับฝั่งบ้างปั๊บ 5K มาว่ะเฮ้ย สลับฝั่งบ้างครับผม ปุ๊บ 5K มาว่ะเฮ้ย 5K มา 5K มาสลับฝั่งปุ๊บคอมพิวเตอร์จะได้งงนะฮะ มาเดมาเด มาเดครับโอ้โหได้ 1K เป็นไงล่ะแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ปุ๊บสลับฝั่งสลับฝั่งปั๊บ 1K มาว่ะ 1K มา ปุ๊บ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  เฮ้ยเราจะไปแทงม้าดีป่ะผมว่าไม่แทงม้าดีกว่าวะ มันรู้สึกว่ามันถูกยากอะครับผม ผมถนัดหวยมากกว่าวะ ปุ๊บขูดหวยก่อนเฮ้ย เฮือกสุดท้ายมา ต้องออกแล้วนะต้องออกโชว์แล้วนะเฮ้ยวันนี้ขูดมา2ใบนะเอ้ยผมว่าผมได้500ว่ะเอ้ยอดแดกโอเคไม่เป็นไรฮะแล้วก็วันนี้เราจะทำการ stream รูปแบบใหม่นะครับผมไหนดูซิพอมีเวลาอยู่ว่าอยู่ที่ประมาณ 24 นาฬิกาเฮ้ยดื่ม Energy Drink ก่อนเลยครับ เพื่อพลังงานของเรา ป้าบโอ้โหแค่ Energy Drink มันเสียนี่หว่าเราตั้งโชว์ไว้ตั้งหลาย part แล้วลืมไปเฮ้ยให้ตายเถอะ ซื้อยาแล้วก็กดเติมน้ำมัน ลุงขอซื้อยาหน่อยมา เอามาเลย1อัน ว่าเราก็กินก่อนครับผมอันหนึ่ง ก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะฮะ ปึ๊บกินโชว์เลยโอเคเรารอดแล้ว ซื้อไปเยอะๆเลยครับผมเอาไปตุน นี่ตุนที่บ้านปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาเติมน้ำมันกันเลยปั๊บเต็มถังไปเลยครับผมปึ๊บ เยี่ยมเฮ้ยเช้าแล้วว่ะ เช้าแล้วครับผมยังไม่ได้นอนเลย ปึ๊บถึงบ้านแล้วครับผมเอียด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 จอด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 ไหนตรงไหนบ้านเรา อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บเข้าซอยนี้ได้ไหม ปึ๊บเฮ้ยซอก ปึ๊บโอ้โหเข้าได้นี่ พอดีซอกเอาตรงนี้รถมันติดนะฮะ รถบัสคันนี้อีกแล้วมาจอดทุกวันเลยฮะ อะไรเนี่ยดูเด็กคนเดินติดกันเต็มเลยเห็นไหมรถบัสคันนี้เป็นอะไรมันต้องให้ซูเปอร์แมน อย่างเราต้องเข้าไปช่วย ออกไปเด้ ออกไปเด้ ออกไปเด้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 เฮ้ยออกไป ออกไปนี่นะชนแม่ง ไปแล้วครับนี่เห็นรู้จักสบ้าว่าใครเป็นใคร เฮ้ยโอ้โห ไม่ต้องขอบคุณผมนะครับผมเฮ้ยผมทำเพื่อสังคม นี่ปึ๊บพวกนี้ไม่ไหวเลยจริงๆครับผมเฮ้ยขับรถแย่มากเลย ปึ๊บ เอามาขวางทางซูเปอร์แมนอีกแล้ว ต้องออกไปจัดการครับผม อะไรเนี่ยแกยังไม่เข็ดอีกหรือยังไม่เข็ดหลาบหรือนี่แน่นี่แน่ ไปซะ ไปซะออกไปจากโลกมนุษย์นี้ไปไป ไป ไปจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วไปเลยโอ้เฮ้ย ไปให้หมดนี่ นี่พวกแกมัน กิกะ โอเค ยัง ไม่สำนึกยังไม่สำนึกเฮ้ย โอเคครับผมพลังโคตรเยอะ อ่ะอย่ามาขวางทางเราไปดีกว่า โอ้โหเรียกกันได้ว่าวันนี้ไม่ได้นอนเลยนะครับผม ทั้งคืนเลยไม่ได้นอน ปุ๊บเบรกมือกัน อันนี้ต้องทิ้งอันนี้ไว้ตั้งโชว์แล้วกันนะตั้งโชว์แล้วกันครับผมถือว่าเป็นสปอนเซอร์ครับผมสนับสนุนทางช่องของเรานะฮะ ปั๊บเกตเลตอย่าเผลอหยิบไปกินนะ <laughs> หยิบไปกินนี่ถึงตายเลยนะครับผมโอเคมันเป็นเกตเลตเน่าครับผมนี่อันนี้ยานี่กินได้เอาไว้ตอนแบบ เราแบบโคม่านะฮะ ไหนดูได้บิตคอย ขึ้นหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ยลงอีก16โอ้โหเหลือ 2,000 นะอะไรวะ <laughs> มันอะไรวะเนี่ย โอ้แม่งลงเอาลงเอาเฮ้ยมีบิลให้จ่ายครับผม80 บาทอาจจ่ายไปให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็โอเค ไหนดูซิมาวันนี้ผมจะมา stream รูปแบบใหม่นะครับผมเพราะว่าเราซื้อในส่วนของ ไมค์แคะหูมาแล้วนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ไง ASMR ครับผมนี่ตรงนี้เลยปั๊บแล้วก็ มันก็ไม่ต้อง in game ดิใช่ไหมมันกด stream ได้เลย ปุ๊บเอานี้นะครับผมกด start นี่ไมค์แคะหูครับผม เอายังไงดี ปุ๊บ ต้องแค่หูซ้ายแค่หูขวาใช่ไหมโอ้ยฟินอ่ะเฮ้ย นี่คืออะไรเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะอ่ะหูนี้หูนี้ โอ้ยแค่ขี้หูเป็นไงล่ะโอ้ยเสียวซีดเสียวซีดโอ้ยมันหูมันหูเดี๋ยวกันนะมันทำไงวะ อ๋อนี่อันนี้เสียงแบบแขกแขกแขกดินปะ นี่ หูซ้ายหูขวา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอาเสียง นี้เสียงอะไรวะ โอ้นี่เสียงจับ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  <laughs> เออนี่แค่เป็นไงมันไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยมีคนดูเยอะอยู่นะมีคนดูเยอะอยู่นะเอานี้ด้วยเอานี้ด้วย โกเกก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 โอ้ยฟินไหมล่ะโอ้ยสุดยอด โอ้ยซิด เฮ้ยมันเสียวหูมากเลยครับผมอ่ะ โอกอากโอกอาก อ่ะโอ้โหแคะแคะแคะ แคะ มันคืออะไรวะเนี่ยแต่ก็งง งงอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผม ไอ้วะโอ้โห แบบเฮ้ยโอ้ซีดโอ้ยเฮ้ยขออีกขออีกอ่ะปุ๊บโอ้โหคนดูเข้าไป900แล้วครับผมเป็นไงล่ะแค่การแค่หูเนี่ยนะ อ่ะ ปุ๊บ เสียงมันจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะอะไรไม่รู้ อ่ะ ครับเป็นไงล่ะ ไอ้นี่ดีกว่าเสียงสะใจดี เสียงเหมือนกับขยับ ถุงพลาสติกอ่ะ เอออันนี้คนน่าจะชอบอยู่นะ อ่ะ ปุ๊บนี่หูซ้ายขวาอันนี้ อ่ะตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง เอาเดี๋ยวโอ้โหคนดูเป็นพันอ่ะแค่ขี้หูโชว์เฮ้ยเดี๋ยวกัน อันนี้เสียงท้องร้องหรือว่าไงเนี่ยออกออกเนี่ยออกออกเนี่ย อันนี้เสียงแบบ เกาสังคังครับผม เฮ้ยอันนี้คนน่าจะชอบเกาสังคัง เฮ้ย โอ้โห นี่เกาอีกเกาอีก มาเด้ เฮ้ย โอเคโอเคโอเค คนดูเป็นพันเลย คิดดูดิไอ้ว่าเอ้ย วันนี้เงินโดเนทโอ้โห400แค่ขี้หูโชว์ ปั๊บ มาปั๊บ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  นี่โอ้โหเพียบเพียบ ผมมันต้องมีพวกต้นไม้ด้วยมั้ยเฮ้ยจอยซิกผมก็ยังไม่มีนี่หว่าเอาอันนี้ดีปะ900เหรอ เฮ้ยอันนี้แบบ ผมชอบอันนี้มากเลยว่ะมันแบบมันเรโทรเดียแต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าเอานี้ดีปะ700กับ900สีแดงสวยกว่าปะอันนี้มันหรูเลยนะ เออ เดี๋ยวกันนะ อ่ะจอยมาอันนึงแล้วกันครับผม อันนี้คือที่รองเมาส์ที่รองเมาส์ผมก็ยังไม่มี ที่รองเมาส์อันนี้แบบ300แบบรูปผู้หญิงนะครับผม เอานี้ดีกว่า มาจัดมาครับผม ได้เวลาซื้อแบบรัวๆกล้องต้องมาแล้วว่ะเอ้ยต้องมีเว็บแคมแล้ว ปุ๊บเว็บแคม โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ 2,000 เลยเหรอ นี่ยังโหดเลยนะ กล้องนี้มันยังโหดเลย มันทำรายการเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอานี้ดีกว่านี่เอานี้ครับผม1ตัวอ่ะกดจ่ายตังไปตังพอปะพออยู่แล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราเข้านอนกันดีกว่ารอลุ้นกันนะครับผมว่าในวันพรุ่งนี้บิตคอยน์ผมจะขึ้นหรือเปล่าเอ้ยปุ๊บเดี๋ยวของก็จะมาส่ง ไหนดูซิวันนี้บิตคอยน์ขึ้นหรือเปล่าปั๊บโอ้โหลงอย่างต่อเนื่อง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยลงเอาลงเอาคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยคนอื่นเขาเล่นเขาขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยเราเล่นแล้วลงเอาลงเอาครับผมเฮ้ยสงสัยต้องมาพึ่งดวงอีกแล้วเรามาขูดดีกว่าวันนี้เรามาขูดกันดีกว่าครับผมวัดกันไปเลย นี่500 500เฮ้ยมาถึงก็ได้500เลยเฮ้ยผมว่าเราดวงมาทางนี้ว่ะดวงเรามาทางนี้ครับผมเล่นบิตคอยน์ไม่ขึ้นเอาซะเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย50ว่ะเฮ้ยอ่ะเปลี่ยนสีบ้างครับผม เปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้าง ปั๊บนี่ฮะ โชว์โชว์ขุดหวยไปเด้ เฮ้ยโดนแดกว่ะโดนแดกเอาละฮะ เอาเอ้ยหวยช่วยพ่อด้วย20 บาท มาครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1K อ่ะสลับฝั่งบ้างสลับฝั่งบ้าง ปึ๊บเอาไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ได้ได้ไงโอเคครับผมขออีกอันไม่ได้20 บาทอ่ะสลับฝั่งบ้าง 1K มาว่ะ 5K มาว่ะ อดแดกไปเลยครับผมเฮ้ยได้อีกทีนึงได้อีกทีนึง5K มาครับผม 5K มา50 บาทเอ้ย ไม่ไหวเลย เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรมาส่งหรือเปล่าวันนี้ต้องพรุ่งนี้เช้าครับผมเฮ้ยเรากินข้าวกันดีกว่า มีอะไรในตู้เย็นบ้างไม่มีเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเข้านอนกันดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้บิตคอยน์จะขึ้นนะฮะตื่นเช้ามา ปึ๊บไปดูบิตคอยน์ก่อน มีบิลให้จ่ายครับผม 2,000 แค่มีเงินอยู่1,000 กว่าบาทเฮ้ยโชคชะตาฉันทำร้ายเราเหลือเกินแป๊บหนึ่งนะฮะ ไหนบิตคอยน์เราโอ้โหยังคงลงอย่างต่อเนื่องไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรามีกี่เหรียญเนี่ยต้องขายทิ้งแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมีตั้ง19เหรียญนะเนี่ยโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่ถ้าขึ้นทีแม่ง ขายก่อน ขายเอาเงินมาใช้ก่อนแล้วกันนะ เรามีเยอะสักอย่างไม่ต้องกลัวครับผมตอนนี้ เอาเงินมาใช้เอามาจ่ายค่าไฟก่อนแล้วกันแล้วก็ทำการจ่ายค่าไฟนะฮะ โอเคสบายๆครับผมชีวิตเรามีการขุดบิตคอยน์สักอย่างครับผมเงินก็เพิ่มพูนเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปดูเงิน YouTube สิ97 บาทมาแล้วฮะโอเคอย่าไปดูซิว่ามีของมาส่งแล้วหรือยังวันนี้โอ้โห สั่งของมาเพียบนี่ต้นไม้ต้นไม้ เอามาประดับบ้านหน่อยครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้จะได้สวยงาม ปึ๊บเฮ้ยมันเกินว่ะ ตรงนี้มันเกินเฮ้ยตรงนี้น่าจะไว้มุมนี้น่าจะสวยนะเฮ้ยมุมนี้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะไว้ตามทางเดินก็สวยนะ อย่างนี้เหรอ ไว้ตามทางเดินแบบนี้เหรอ ตรงนี้ก็สวยดีโอเคอุ้ยหมูมาส่ง ครับเก็บหมูก่อน ตรงนี้น่ารัก เอ๊ะโอ้โหเด็กๆของเล่นเพียบเลยฮะเรามีกล้องใหม่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา stream แบบเห็นหน้ากันดีกว่าครับผม นี่คนเราต้องพัฒนาดิครับผม ตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับผมเอาแบบเห็นหน้านะ อ๋ออย่างนี้เราก็เห็นหน้าได้นี่แล้วได้โชว์ความเสียวได้นะฮะกด show cam ไปครับผมโชว์หน้านี่ไงเฮ้ยไอ้บ้าแก้ผ้า เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงนี่เราแก้ผ้าโชว์เลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ดูดิครับผม เห็นไหม แก้ผ้าโชว์กันเลยนะครับผมวันนี้ นี่ไม่เป็นไรอย่างนี้ดีกว่าเอาเสียงนี้แล้วกันนี่ เฮ้ยดูดิเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ตกลงนี่ทุกวันนี้ที่เราวิ่งไปวิ่งมาในเมืองนี้คือเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมโอ้โหไอ้บ้าเฮ้ย นี่โอเคนี่เอาเสียงนี้ไปเฮ้ยคนดูเยอะนะทำไปเล่นไปอันเนี้ย ไหนกดดูพลังงานเด้เฮ้ยยังเหลือเฟืออยู่ฮะ นี่เสียงโกเกกโกเกกโกเกก โกเกกโกเกก นี่ฮะ จับแจมจำแจมจำแจม หูบ้างหูซ้ายบ้างหูขวาบ้างสลับกันไปฮะ พวกความมันในอารมณ์ฮะใช่ไหม นี่ เป็นไงล่ะ แคกแคกแคก เอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ปึ๊บนั่นแหละฮะ นี่มีทั้งกล้องมีทั้งโอ้โหแบบเสียง อุ้ยเสียงขูดนี่เพราะ เสียงแบบเกาสังคังอ่ะอยู่ไหนวะ อันไหนวะ อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้อันนี้โอ้โหนี่เสียงสุดยอดเลยเกาสังคังครับผมปั๊บ เคียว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  เฮ้ย เอาเสียงนี้ด้วยปั๊บ หูซ้ายหูขวามีบินมา80 บาทครับผมโอเคจ่ายไปก่อนฮะ บิตคอยผมขอร้องเหอะขึ้นสักทีเหอะเฮ้ยโอ้โหยังลงแบบต่อเนื่องมึงยังจะลงได้อีกเหรอวะ <laughs> ไอ้บ้าคืออะไรอ่ะ หรือว่าเราต้องขายวะเหรียญเราเยอะเกินไปเปล่ามันไม่อยากให้เราเหรียญเยอะไปเปล่าวะ ตอนที่เหรียญเราอยู่ที่ประมาณ12 13นี่แม่งขึ้นถึง 6,000 7,000 เลยนะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ซื้อไงเราโลภไงเราอยากให้มันขึ้นถึง10,000นะฮะตอนนี้แม่งร่วงกราวเลยอะ <laughs> ให้ตายเถอะถ้าไม่มีโชคด้านนี้เอาซะเลยโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยบิตคอยน์เมื่อไหร่จะขึ้นสักทีวะเนี่ยไปฉี่ดีกว่า